ขณะที่กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 4 นะคะได้มีการจัดพิธีประดับเหรียญเชิดชูเกียรติองค์การสหประชาชาติณสาธารณรัฐเซาท์ซูดานค่ะ กองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 4 จัดพิธีประดับเหรียญเชิดชูเกียรติองค์การสหประชาชาติค่ะโดยได้รับเกียรติจากพลโทโมฮานซุปลามาเนียนผู้บัญชาการกองกำลังฐานในภารกิจUNMISSค่ะเป็นประธานในพิธีประดับเหรียญเชิดชูเกียรติองค์การสหประชาชาติของกองกำลังรักษาสันติภาพณค่ายพักฐานไทยเมืองจูบาสาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ซึ่งการมอบรางวัลครั้งนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะคะของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 4 ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยซึ่งปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพร่วมกับกองกำลังชาติอื่นๆในภารกิจUNMISSสำหรับเหรียญเชิดชูเกียรติประกอบด้วยตัวเหรียญและก็แพรแถบด้านหน้าของตัวเหรียญค่ะเป็นลายนูนรูปสัญลักษณ์ขององค์การสหประชาชาตินะคะด้านหลังเนี่ยมีข้อความว่า In the Service of Peace ส่วนแพรแถบจะมีสีตามสัญลักษณ์ซึ่งถือเป็นสิ่งที่สื่อถึงสิ่งต่างๆในภารกิจUNMISSค่ะประกอบไปด้วย4สีนะคะสีแรกคือสีฟ้าหมายถึงการเข้ามาปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพขององค์การสหประชาชาติสีที่2สีดำค่ะหมายถึงแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นของประชาชนชาวเซาท์ซูดาน สีที่3คือสีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินเซาท์ซูดานและสีที่4คือสีขาวนะคะนั่นหมายถึงความหวังที่จะนำพาสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศเซาท์ซูดานหลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานเพื่อให้ได้รับเอกราชและก็ประชาธิปไตยต้องบอกว่าทหารไทยที่ไปปฏิบัติหน้าที่ที่เซาท์ซูดานนี้ได้รับการชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะ